มาดูข่าวนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะนำเสนอข่าวไปกรณีที่หนุ่มร่างท้วมนะคะแล้วก็พวกจากอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาใช้ไม้เบสบอลนี่แหละค่ะกระหน่ำตีหนุ่มจากบุรีรัมย์ที่มาเที่ยวต่างถิ่นทำร้ายเขาจนเจ็บไปทั้งตัวค่ะล่าสุดตำรวจจับได้ยกแก๊งเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาก็มีกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายกันที่ถนนเสิงสางสุ สุขไพบูลย์นะคะที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาจากคลิปที่ถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายรูปร่างท้วมแล้วก็เพื่อนรวมทั้งหมดเนี่ยหกคนเดินทางมาคุณผู้ชมคะมาที่รถกระบะของผู้เสียหายจากนั้นก็ใช้ไม้เบสบอลเนี่ยฟาดเข้าไปที่ตัวรถอย่างแรงจนกระจกหน้ารถเนี่ยแตกร้าวแล้วก็กระจกมองข้างฝั่งคนขับก็หักงอด้วยยังไม่หนำใจคุณผู้ชมคะยังใช้ไม้เบสบอลเนี่ยฟาดใส่คนรุมกระทืบชกต่อยไม่ไว้หน้าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใส่เต็มแรงจนคนเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้คุณผู้ชมคะล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้นขณะที่แม่ของผู้เสียหายที่อยู่บนรถเล่นน้ำอยู่ด้วยน่ะก็โดนทำร้ายเหมือนกันคือต้องบอกว่าทำร้ายไม่ปราณีเลยนะทั้งเตะทั้งต่อยจนฟกช้ำตามลำตัวค่ะ
ก็คือเราอะจอดอยู่ปกติแล้วเขาก็มาเบิ้ลรถใส่
แม่นจอดปกตินี่ทากันเออบัดพวกเขายางมาเป็นกลุ่มผู้ลูกไปหับเนี่ยสี่คนนี่ไปหับแม่มานี่ยางมา
ครับ
ยางมายางมาเรื่อยๆน้ำหนทางยางมา
คือว่าจอดท่าแม่
จอดถาแม่เลี้ยงของเลี้ยง
ท่าแม่
อืม
สิกลับ
บัดนี้
แล้ว
บ้าน
มาขึ้นรถมันก็สิคันเขียวหนหวยกันจังไดบัดนี้กลายไปเราก็เบิ้ลบึ้มบึ้มบึ้มใส่นะสองคันสามคันน่ะนะ
ครับ
เออบัดนี้ไอ้นี่ศูนย์ก็เลยว่าสิเบิ้ลเฮ็ดหยังเสียนะก็เลยกำตะมันมึงเบิ้ลเฮ็ดหยังประมาณนี้แม่เลยไปกอดออกอย่าไปเฮ็ดเขาเฮากับความซื้อบ่ได้คิดอีหยังแมันบ่ก็เลยล้มลงเขาถีบเด้เขาถีบถีบแม่กับลูกนี่ล้มลงเขาก็ไปกอดเอาลูกขึ้นมันก็มาเตะตืมอีแม่ยิงน่ะนะมาเตะเฮาเนี่ย
อืม อืม
โอ้แม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแม่ก็พยายามจะช่วยลูกนะก็กลายเป็นว่าโดนลูกหลงเจ็บไปด้วยครับเหตุการณ์นี้เจ็บหลายคนเลยนะครับแขนหักหนึ่งคนหัวแตกเย็บสี่เข็มไปหนึ่งคนตาบวมช้ำอีกหนึ่งคนผู้บาดเจ็บทั้งหมดเดินทางกลับไปรักษาตัวที่บ้านตัวเองนะครับคือที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ ค่ะล่าสุดผู้ก่อเหตุทั้งหกคนก็โดนจับแล้วนะคะพร้อมของกลางไม้เบสบอลหนึ่งอันตำรวจก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนสาเหตุเนี่ยก็มาจากปัญหาวัยรุ่นเขากระทบกระทั่งกันระหว่างเล่นน้ำสงกรานต์เบิ้ลเครื่องรถใส่กันค่ะก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นเจ้าถิ่นไงอยู่ที่เสิงสางนครราชสีมาส่วนผู้เสียหายเขาขับรถกระบะมาจากบุรีรัมย์เข้ามาเล่นในพื้นที่ก็เหมือนกับบอกว่าเออต่างถิ่นเข้ามาไม่เคารพเจ้าถิ่นก็เลยโอ้โหตีสน่วมคือคนเราเวลาเล่นน้ำเนี่ยคอมเมนต์กันปุ๊บหลายคนบอกเอ๊ะดื่มด้วยหรือเปล่า
ครับ
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้จริงๆแล้วคนไทยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นต่างถิ่นหรือว่าเจ้าถิ่นคุณผู้ชมคะควรที่จะให้เกียรติกันและกัน
ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายแบบนี้
ถูกต้องอืมค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ